สว่างไหมเกด
โอ้ ค่อยตื่นหน่อย
ทำไมอะ
กลางเดินนะเดินเดิน
ยังไม่ต้องเดินหรอก ให้รู้ไว้ว่า แหมครูจับเบาๆขยับแรงเดี๋ยวคนก็หาว่าครูโหดร้าย จริงตรง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อันนี้นิ่งๆได้เลย ไม่ช้าๆเลยลูก อ่ะรอไปถอยจังหวะสุดท้าย แต่จริงๆเราเดินไปเรื่อยๆได้นะคะ โอ้ย อะไร หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน รอจังหวะสุดท้าย อ้าวมา ไป วาง ลึก ยก หนึ่ง ยก ลุกยกหนึ่งกรึบ หมุนเร็วเร็ว หนึ่ง สอง สามถอยหยิบจีบพร้อมโค้ง จีบผ้าขึ้นมาดึงกลางผ้ายืดลุกไป ยอมเข้าที่ก่อนตั้งสติตั้งสติแล้วไปหกรอบหมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหยุด ถอยขา รอจังหวะที่สองนะลูก ไป ลงจังหวะด้วย แน่กลายเป็นไหว้พระพุทธเจ้าไปหมดแล้วเนี่ย หักข้อมือ ไปกระทบยังหมุนผิดหมุนข้างนี้ลูก กระทบยัง อย่าลืมกระทบ ไป ลึก ลุก อย่าลืมกระทบหมุนไปทางขวาทุกคนหมุนไปทางกระทบ ขวา ค้างไว้นิ่งนิ่ง สอดบน ไปปีกนกฮึบ ปีกนกไปทางซ้าย ปีกนกไปทางซ้ายลูก นิ่ง ไป ไปเดินขาย่อ ย่อ ย่อ เตรียมพร้อม ไปลุก ลุก จิกมือหมุนค่อยๆเดินเท้าเดินเท้ามันมีบางคนมั่วมีบางคนมั่ว เดินเท้าลูก ค่อยๆลงสิลูกค่อยๆลงจะไหว้แล้วช้าๆช้าๆหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปึ๊บลากขาลากมือลงมา วงการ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 การวงนี้ลูก ตีไหล่ ปึ๊บ ปึ๊บ จำบ้า